โอเคนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับตอนนี้มิกกี้เสกรถสวยนะฮะสวัสดีท่านผู้ชมในช่วงบ่ายๆนะครับก็ พามาดูนะฮะสำหรับวันนี้จะให้ความรู้นะครับสำหรับ คนที่สนใจนะครับหรือว่าติดฟิล์ม เปลี่ยนสีไปแล้วหรือติดฟิล์มใสกันรอยไปเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้เป็นความรู้นะฮะสำหรับรถที่ ติดฟิล์มใสกันรอยมาติดสติกเกอร์มาหรือเปลี่ยนสีรถมานะครับนี่เวลาลอกออกแล้วเป็นอย่างนี้นะครับสิ่งที่เห็นนะครับตอนนี้สำหรับคันนี้เป็นประโยชน์มากๆเลยกับรถที่มีความเคร่งครัดมีความเคร่งครัดนะครับเพราะว่า จุดประสงค์ของฟิล์มใสกันรอยก็ตามหรือสติกเกอร์เปลี่ยนสีรถก็ตามสีรถจะออกมาเยี่ยงนี้ กรณีที่สีรถเป็นสีเดิมนะครับถ้ารถไปทำสีมาเนี่ยในบางชิ้นส่วนเนี่ยสีมันอาจจะไม่ติดดีตอนลอกมาเนี่ยมันอาจจะติดมาด้วย ก็อันนั้นเป็นเหตุสุดวิสัยมันเป็นเหตุที่ทางร้านติดฟิล์มจะต้องแจ้งก่อนล่วงหน้าอยู่แล้วแต่ว่าคันนี้เป็นสีเดิมทั้งคันเลยก่อนหน้านี้คุณจะเห็นเป็นสีฟ้าออกโทนฟ้าด้านๆหน่อยแต่ตอนนี้เป็นสีน้ำเงิน สีน้ำเงินออกคล้ายๆเงินน้ำเงินฟอร์ดฟอร์ดฟอร์ดเรนเจอร์แต่ว่าออกจอม่วงๆนิดนึงอันนี้คือสีจริงนะแต่ตอนนี้ผมยังไม่ได้ความความสะอาดนะครับยังไม่ทำความสะอาดรถเลยนะครับหลังจากที่เราเพิ่งลอกเสร็จนะครับกับ การลอกกับการลอกฟิล์มนะครับอันนี้มีประโยชน์สำหรับคนที่ติดไปแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นฟิล์มใสกันรอยก็ตามนะครับหรือว่าจะเป็นฟิล์มเปลี่ยนสีรถ wrap รถก็ตามอันนี้เป็นสิ่งที่ควรเคร่งครัดที่จะต้องปฏิบัตินะครับเพราะว่าหนึ่งนะฮะในส่วนของสีรถเนี่ย ในส่วนของสีรถเนี่ยผมไม่รู้จะพูดยังไงให้เห็นหน้าเห็นรถเนาะในส่วนของสีรถนะครับ ถ้าได้ดูแลด้วยฟิล์มใสกันรอยแล้วก็สติกเกอร์แล้วเนี่ยสีก็จะออกมาเยี่ยงนี้ครับผ่านไปกี่ปีสองปีสามปีสีก็จะออกมาเหมือนเดิมนะครับ สองถึงสามปีผมเน้นย้ำนะสองถึงสามปีถ้าเลยจากนี้ไปเนี่ยการดูแลจะเริ่มยากขึ้นแล้วเพราะว่าสีสติกเกอร์เนี่ยมันจะติดอยู่บน ผิวรถจริงของท่านมันจะเป็นเนื้อเดียวกันไปเลย กับกาลเวลายิ่งรถที่มีเครื่องยนต์นะครับอยู่บริเวณนี้นะครับที่ผมให้ดูก่อนหน้านี้แล้วก็คือให้เวลากลับบ้านมาเนี่ยเปิดฝาเครื่องนะครับเครื่องก็จะไม่ร้อนตรงนี้ก็จะไม่ติดเยอะแต่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ยังต้องลอกฟิล์ม ที่เราไปติดมาเนี่ยออกอย่างเคร่งครัดภายใน สองถึงสาม ปีนะครับขึ้นอยู่กับ อุปนิสัยการใช้นะครับคือถ้าถ้าไม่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 จอดในร่มเลยนะให้ไม่เกินสองปีต้องลอกต้องลอกออกแล้วนะครับแต่ถ้าจอดในร่มนะให้ไม่เกินสามปีอันนี้เป็นอะไรที่ safe ที่สุดนะครับสำหรับคันนี้นะเดี๋ยวผมพามาดูนะหลังจากลอกสติกเกอร์ไปแล้วเนี่ยสิ่งที่หลายๆคนอาจจะไม่เคยเห็นนะครับแล้วก็ ไม่เคยรู้นะครับอันนี้คือการลอกแบบ เอ่อปกตินะการลอกแบบ การลอกแบบไม่ได้เอาให้เวลามันเยอะเกินไปถ้าเวลาเยอะมากๆเนี่ยมันจะลอกไม่ออกมันจะไม่ออกมาสภาพนี้นะครับมันจะไม่ใช้เวลา เท่านี้นะมันจะใช้เวลามากบางคันถึงกับใช้ไม่ทำทำไม่ได้เลยทีเดียวลอกออกไม่ได้เลยโอเคผมกลับไปดู ด้านด้านหลัง นิดหนึ่งนะครับสำหรับคันนี้นะมินิคูเปอร์นะฮะตัว Cabriolet นะฮะจะเรียกว่า Cabriolet หรือว่า Convertible ดีอันนี้ผมก็ต้องขอความรู้จากท่านผู้รู้แล้วกันเนอะแต่เป็น Mini Cooper S นะครับตัวนี้เป็นตัวเปิดประทุนนะครับกับคันนี้นะฮะก่อนหน้านี้สีโครเมียมจะเห็นเป็นสีเอ่อตรงเนี้ยจะเห็นเป็นสีดำด้านนะครับนี่ที่ท่านเห็นอยู่ตอนเนี้ย ไอเนี่ยมันเห็นไหมครับ มันมีสติกคราบกาวอยู่เล็กน้อยอันนี้คือสติกเกอร์ดีนะครับไม่ใช่ไม่ดีนะ เนี่ยบริเวณนี้เห็นไหมครับเห็นไหมเห็นไหมเห็นอะไรไหม มันจะมีคราบกาวอยู่เล็กน้อยไอ้ตรงนี้ที่เห็นเป็นสองสีเนี่ยแสดงว่า สีเดิมของเขาเนี่ยตอนแรกมีคาดกลางมาหลังจากที่เอาออกไปแล้วเนี่ยมันมันเห็นต่างกันเดี๋ยวเราลองขัดนะครับแล้วมันจะแตกต่างกว่าจากนี้ไหมนะครับตรงนี้ปกติมันจะเป็นสีดำด้านนะครับชิ้นนี้เป็นดำเงาลอกมาแล้วก็สวยงามเหมือนเดิมนะครับพลาสติกนะชิ้นนี้พลาสติก jet black เนี่ยเหมือนเสา A เสา B รวมถึงหูกระจกด้วยหูกระจกนี่คือ เป็นชิ้นที่ลอกยากมากเพราะว่าเขา wrap เข้าไปด้านในเลยนะครับเราต้องรื้อหูกระจกมาแล้วก็เอากลับเข้าไปที่เดิมเนี่ยนะครับแล้วก็ในส่วนของคิ้วนี่สังเกตว่าคิ้วหายไปเพราะว่าเขา wrap ถึงด้านนี้เราต้องถอดคิ้วอย่างระมัดระวัง สิ่งที่ต้องถอดแล้วก็ต้องแปะสติ๊กเกอร์ใหม่คือในส่วนของพวกโลโก้พวกนี้นะครับนี่โลโก้เหล่านี้เราจะต้องผมจะต้องแปะสติ๊กเกอร์ใหม่นี่ออกมาก็เป็นสภาพนี้แล้วนะครับมันจะเดือยจะหายไปตัวหนึ่งเป็นปกติทุกคัน เป็นอย่างนี้ตลอดนะครับ เป็นเรื่องปกติของรถ wrap นะครับเนี่ยอันนี้เป็นตัวคิ้วคิ้วข้างหน้าฝากระโปรงนะครับเราจะต้องแกะอย่างระมัดระวังและทุกคันก็ไม่เหมือนกันอย่างที่ผมแจ้งให้ทราบนะครับรถทุกคันไม่เหมือนกันนะครับถ้าเป็นโมเดลเดียวกันมาบ่อยๆก็ดีไปแต่ถ้าเป็นโมเดลโมเดลอื่นๆมาบ่อยๆเราก็อาจจะต้องใช้เวลาใช้ความระมัดระวังในการรื้อนะครับอันไหนรื้อได้รื้ออันไหนรื้อไม่ได้ไม่รื้อนะครับเพราะว่าการรื้อก็คือ เอ่อมีความเสี่ยงในการแตกหักต่างๆนี่พามาดูเขาเรียกพามาดูขั้นตอนหลังจากที่เราเอาสติกเกอร์ออกนี่รถเขาบอกว่า ติดฟิล์มมาประมาณสองปีนะเนี่ยที่ผมบอกนะครับมันจะมีคราบกาวยังไงก็มียังไงมันก็คงยังมีนะฮะอยู่บ้างเล็กน้อยนะครับยิ่งแปะนานคราบกาวยิ่งเยอะนะครับบอกไว้ก่อนสติกเกอร์ดีขนาดไหนแต่มันไม่ได้ออกแบบมาคงกระพันนะครับมันจะต้องมีเวลาที่มันก็ต้องเสียที่มันจะต้องเสื่อมสภาพสิ่งที่มันจะอยู่กับรถก็คือกาวนะครับไอ้กาวพวกนี้นะครับก็ต้องอมีการรีมูฟอีกทีหนึ่งแต่ตอนนี้ผมยังไม่ได้ล้างเดี๋ยวเราล้างเสร็จนะครับจะมีขั้นตอนการเอากาวออกแบบนุ่มนวลและหลังจากนี้เราก็จะเตรียมผิวขัดให้กับทางลูกค้าหลายๆคนสงสัยว่าทำไมที่ร้านของเรา การลอกคราบสติ๊กเกอร์ถึงมีราคา อันดับแรกนะครับสำหรับรถที่ไม่ได้ติดกับเรานะครับ ผมขอคิดค่าแรงค่าบริการในการเอาออก สิ่งที่คุณเห็นอยู่ณตอนนี้ยังไม่เสร็จนะ เห็นไหม เนี่ยการเอาสติ๊กเกอร์ออกแม้กระทั่งสติ๊กเกอร์ที่อยู่ ตามเวลานะแล้วนะ หนึ่งเรื่องของการรื้อการแกะนะครับ มีความเสี่ยงทุกอย่างสองนะฮะเอ่อลอกมาแล้วก็ยังมีคราบกาวอย่างที่ท่านเห็นนะตอนนี้นะครับ ถึงจะเป็นสติ๊กเกอร์ดีก็ตาม แต่ถ้าเกินเวลาเมื่อไหร่อายุเยอะเมื่อไหร่ อย่างที่ผมบอกนะครับ วัสดุบนโลกไม่มีอะไรมันอยู่ยั้งยืนยงตลอด มันจะต้องมี อะไรที่มันเสื่อม มีอะไรที่มัน หลุดติดมาบ้างอย่างเงี้ยอย่างกาวมันหลุดติดมาแล้วนะครับ ที่จริงมันดีนะ ไม่ใช่ไม่ดี แต่ก็เป็นเรื่องปกติของวัสดุครับ ไม่มีอะไรคงทนถาวรแต่อย่างที่เห็นนะ ก็ไม่ได้เช็ดยาก อันนี้มีคราบกาวเล็กน้อยแต่มันน้อยมาก ไม่ไม่ถือว่าเยอะเลยสำหรับ ที่ผมเคยเจอมาหลายๆคัน คันนี้ถือค่อนข้างดีนะครับ กับ Mini Cooper S พามาดูลูกบอลลูกบอลสติกเกอร์นะครับนี่ครับสติกเกอร์คันนี้ก็คือนี่ครับอยู่ก้อนนี้นะครับ กับ ที่เราลอกไปนะครับ หลายๆคนก็คงนี่นี่สีสีเดิมมันคือสีนี้นะครับ เราลอกไปก็เนี่ยทั้งก้อนนะครับ ที่จริงมีเยอะกว่านี้นะรู้สึกว่าจะเอาไปทิ้งไปแล้วนะ ก็อย่างที่ท่านเห็นนะครับ ว่างานของเราเราไม่ได้ทิ้งไปเลยแล้วต้องขออภัยท่านลูกค้าก่อนหน้านี้หลาย ๆ ท่านด้วยที่จะเข้ามาใช้บริการล้างรถ คือที่จริงเรามีงานในร้านทั้งหมดสามคัน คันนี้เป็นคันหลักมันก็มีอีกสองคันที่กำลังทำอยู่ เลยไม่สามารถรับ บริการลูกค้าได้ ต้องขออภัยนะที่นี้จริง ๆ นะครับ ก็ตอนนี้เพิ่งรับได้อีกคันหนึ่งเนี่ย เพราะว่าคันนี้เริ่มเสร็จแล้วเดี๋ยวคันนี้รอล้างรถ รอผมไลฟ์สดนี่แหละ อยากให้ใครใครใครหลาย ๆ คนได้เห็นว่าลอกสติ๊กเกอร์ออกมาแล้วนะฮะ ไม่ล้างหรือไม่เตรียมผิวคงไม่ได้นะฮะ คงจะต้องมีการเตรียมผิวก่อนส่งงานถึงลูกค้าทุกๆคันแหละนะครับ เป็นอะไรที่ เป็นปกตินะ ไม่มีที่ไหนคงไม่มีที่ไหนลอกสติ๊กเกอร์เสร็จแล้วส่งลูกค้าเลยหรอก เพราะว่าอย่างน้อยมันต้องมีบ้าง ตามขอบตามมุมบางจุดนะ อ่า อย่างเช่นชิ้นนี้นะ ดูดิ มันดิดเข้าไปข้างหลังเลยนะครับ มันก็ต้องมารื้อใหม่มาทำความสะอาดใหม่ยังมีคราบกาวเหลือเห็นไหมเนี่ยคราบกาวเหลือพวกนี้นะครับ ทั้งนั้นนะครับ มันจะต้องดูแลนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่ดูแลนะครับเนี่ยคราบกาวนะครับ เห็นปะตามตามขอบตามร่องตามมุมต่างๆนะครับ จะต้องดูแลเป็นเรื่องปกตินะครับ ก็เป็นอะไรที่อยากจะบอกว่า เป็นเรื่องปกตินะครับ กับการใช้เวลาในการดูแลเหล่านี้นะครับ แต่แต่ที่ผมบอกนะครับ เป็นผลดีนะฮะสังเกตนะครับ สียังคงสวยงามนะครับหนึ่งเลยไม่มีรอยกระแทกไม่มีรอยขนแมวอะไรมากมายเลย มีแต่รอยขนแมวเล็กๆน้อยๆก่อนที่มันจะติดก่อนที่จะติดสติ๊กเกอร์เนี่ยน่าจะมี บ้างนะครับแต่ว่าหลังจากนี้เราเราลอกสติ๊กเกอร์เสร็จแล้วเราคาบกาวเสร็จแล้วเราจะขัดเตรียมผิวให้ใหม่หลังจากนี้มันจะไม่มีรอย สวยงามเหมือนออกจาก โชว์รูมใหม่ๆแน่นอนนะฮะสำหรับคันนี้นะครับต้องขอขอบพระคุณนะท่านเจ้าของรถมากๆครับเดินทางมาไกลนะไม่อยู่แถวนี้แล้วก็มามาแล้วก็ตัดสินใจที่จะทำเลยนะครับแล้วเราก็ขอเวลาท่านลูกค้าอยู่แล้วเราเราเราให้รายละเอียดอย่างนี้ทุกๆทุกๆคนนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของรถที่ติดกับเราก็ตามหรือไม่ได้ติดกับเราก็ตามผมจะต้องแจ้งรายละเอียดให้ทุกๆคนทราบก่อนก่อนที่เราจะทำงานมันมันเป็นขั้นตอนวิธีการทำงานไม่งั้นลูกค้าไม่เข้าใจเรานะครับอ่าสิ่งที่ท่านเห็นนะตอนนี้ใครที่เข้ามานะฮะจะเห็นว่าทำไมรถมันดูสกปรกอยู่นะครับที่จริงมันไม่ได้สกปรกอันนี้มันคือ คราบกาวที่หลังจากลอกสติ๊กเกอร์ออกมานะครับนั่นนะก้อนนั้นไอ้ก้อนนั้นนั่นสติ๊กเกอร์ของรถคันนี้นะครับ แล้วก็หลายๆจุดที่โลโก้หายไปแน่นอนครับเพราะว่าโลโก้เนี่ยเขารื้อก่อนที่เขาจะแปะแล้วเขาก็เอา สาม เอ็ม มาแปะบนโลโก้และใต้โลโก้อีกทีหนึ่งเราก็ต้องไปแปะ สาม เอ็ม กันใหม่ไม่ว่าจะเป็นขับไอตัวโลโก้มินิอ่า Cooper S ทั้งหมดนะครับผมก็จะต้องทำ อ่าให้ใหม่นะครับอันนี้ก็คือขั้นตอนกระบวนการทำที่ไหนลอกวันเดียวได้ ไปทำครับคือที่เราเราทำไม่ได้ผมขอเวลาเพราะว่าแต่ละคันไม่เหมือนกันอย่างคันเนี้ยก็เริ่มทำตั้งแต่ช่วงสายๆนะครับนี่ก็เพิ่งเสร็จลอกเสร็จอันนี้วันนี้อาจจะได้ขับแล้วพรุ่งนี้ก็ส่งงานพอดีตามเวลาต้องขอขอบพระคุณนะครับ ท่านผู้ชมทุกๆท่านมากๆครับที่ให้ความไว้วางใจนะครับวันนี้นะครับอย่างที่ผมบอกนะครับนอกจากคันนี้นะครับที่เป็นงานที่หลายๆคน เฝ้ารอดูอยู่เนี่ยกับอีกหลายๆคันครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกสองคันนะซึ่ง เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว คันหนึ่งก็เป็นเซฟิโร่นะครับเดี๋ยวผมจะไลฟ์ให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับคันนี้เดี๋ยวเริ่มล้างได้เลยนะครับก็ออกไปล้างได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะได้ดูขั้นตอนต่อไปคันนี้ต้องขอขอบคุณนะที่เข้ามาดูกันนะครับเป็นสาระเป็นข้อมูลดีๆเป็นความรู้เลยนะครับสำหรับสำหรับใครที่ติดฟิล์มใสกันรอยหรือสติกเกอร์เปลี่ยนสีรถไปแล้วนะครับหนึ่งเลยนะฮะอย่าจอดตากแดดนะครับภายในวันภายในปีสองปีต้องลอกออกนะครับลอกรีมูฟทิ้งนะครับไม่ต้องเสียดายเพราะว่าถ้าเสียดายแล้วเนี่ยรถจะไม่ออกมาสภาพอย่างนี้นะครับจะออกมาเละเทะกว่านี้คราบกาวจะเอาออกยากกว่าเดิมมันจะยากกว่าเดิมหลายๆท่านหลายๆเท่าเลยบางคันเนี่ยเอาออกไม่ได้เปลี่ยนสีต้องทำสีใหม่นะจ๊ะโอเคนะเพราะฉะนั้นนะครับอ่าเป็นเรื่องที่ต้อง แข็งขัน เรียกว่าเขาเรียกว่าต้องต้องต้องกวดขันต้องต้องมีวินัยกับการทำนิดนึงการรับรถการเปลี่ยนสีรถดีออกมารถไม่มีรอยเห็นไหมครับออกมาสีเดิมเลยสวยงามมากๆด้วยแต่ต้องรีมูฟออกภายใน สองถึงสาม ปีไม่งั้น ลอกออกยากครับอย่างคันนี้เป็นตัวอย่างที่ดีนะครับเป็นตัวอย่างที่ดีเลยเป็นตัวอย่างที่ดีเลยนะครับแต่ก็ต้องใช้เวลาในการลอกเช่นกันนะครับมาลอกที่ร้านมีค่าใช้จ่ายแต่ถ้าจะให้ดีต้องไปลอกกับร้านที่เราติดมาเขาจะไม่มีค่าใช้จ่ายภายในเวลารับประกันของเขานะครับอันนี้ผมน่าจะน่าจะเป็นสากลนะน่าจะน่าจะเหมือนกันทุกที่นะครับบอกไว้ก่อนว่าน่าจะเหมือนกันทุกที่ไม่ว่าจะเป็นฟิล์มใสกันรอยก็ตามหรือสติกเกอร์เปลี่ยนสีรถแต่ต้องลอกในเวลาที่เขาประกันนะโอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับนอกจากคันนี้แล้วจะมีอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับเซฟิโร่ เซฟิโร่คันนี้ก่อนหน้านี้ทุกคนจะเห็นแล้วนะครับว่า สภาพมาตอนแรกเป็นยังไงตอนนี้ออกมาได้ค่อนข้างสวยใสลืมคันเก่าไปเลยนะครับเดี๋ยวพาไปดูนิดนึงอ่าพาไปดูนิดนึงนะครับนี่พามาดูหลังกล้องแล้วโหโคตรเงานะครับสำหรับคันนี้เซฟิโร่ก่อนหน้านี้จะขุ่นทั้งคันไม่ว่าจะเป็นฝากระโปรงกระจกไฟหน้าขุ่นหมดตอนนี้เงาใสน่าใช้แล้วแอร์เย็น แอร์เย็นแอร์เย็นแอร์เย็นแล้วเบาะสะอาดเบาะภายในสะอาดนี่ข้างในสะอาด เหมือนรถเพิ่งออกจากโชว์รูมเมื่อ ยี่สิบห้า ปีที่แล้วอันนี้ก็เวอร์ไปนะครับ ถ้า ยี่สิบห้า ปีที่แล้วประตูยังไม่ตกนะครับอันนี้มันประตูเริ่มตกแล้วก็เป็นตามเวลาของเขาเรามีหน้าที่ทำความสะอาดเราเป็น detailing นะฮะก็นี่ครับทุกๆอย่างแล้วก็คันคันนี้พาไปติดฟิล์มใหม่มาด้วยเพราะฟิล์มเก่านี่คือ ไม่ใช่ว่ากันความร้อนไม่ได้อย่างเดียวมันมันมองไม่ออกมันมันขุ่นแล้วนะครับมันร้อนมากนะครับมันร้อนมากด้วยนะครับ สำหรับคันนี้นะก็เดี๋ยวขอเวลาเคลียร์งานแป๊บนึงเคลียร์ดูรายละเอียดรอบคันหน่อยหนึ่งเดี๋ยวผมจะพาไปส่งครับท่านเจ้าของก็น่าจะรอในการใช้งานเขาอยู่แล้วแล้วก็วิ่งวิ่งโอเคแล้วแหละนะครับก็ยังไงต้องขอขอบคุณนะไว้วางใจผมเป็นให้ทุกอย่างแล้วนะครับไม่ว่าคุณจะอยากทำให้ให้ผมทำอะไรถ้าผมทำได้ผมจะทำนะครับสำหรับวันนี้นะครับมิกกี้เสกรถสวยนะครับกับ งานประจำวัน <coughs> วันนี้นะครับเยอะจริงๆสำหรับสำหรับใครหลายคนที่เข้ามาแล้วผมไม่ได้ให้บริการต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยครับเพราะว่าก่อนหน้านี้งานมันเยอะจริงๆนะครับสามสี่คันมันเอาเอายังไม่ออกแต่ถ้าล้างมันมันทำไม่ได้ต้องขออภัยจริงๆนะครับวันนี้มิกกี้เสกรถสวยลาไปก่อน สวัสดีครับ